ค่ะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วยายหลอนกับลูกชายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จักลูกชายพากินอีหยังดอก อันที่บ่เคยกิน
<laughs> สวัสดี ครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้ยายหลอนเปิดรายการนะพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
ใส่เสื้อคู่มันสิไปเตะบอลเฮา
เอา
ไว้ยายหลอน
<laughs>
ครับมื้อนี้ก็โอ้ได้แนว แม่หลอนเคยกินบ่ KFC
โอ้ยบ่เคยเลยเนาะ
บ่ KFC เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สร้างเว้า
อ้าวครั้งแรก ยายหลอนพี่น้อง จัดมาให้แบบถาดใหญ่เลยพี่น้องถาดใหญ่กับปุกใหญ่ๆเลยอ้าว เทแล้วหน่อยเนาะ
เท่ตีเอาเลย
เทก่อนเทก่อนโอ้พี่น้อง
เอาเลย ฮาโธ
โอ้
่
โอ้
มาขนาดเถอะพี่น้อง คือเป็นแต่น้ำลายเฮียเถอะพี่น้อง
มีฮอดมีฮอด มีฮอด
เป็นอีหยังนี่
ยังไงเป็นฝ้ายเพิ่นว่านะเป็นฝ้าย
โอ้เป็นไฟเป็นไฟได้ยินแต่หลานชายว่าเนาะ
<laughs>
เป็นไฟเป็นไฟ
อ่ะมื้อนี้ก็พี่น้องก็
มันเป็นจังซี่บ่เป็นไฟ
ถือว่ามาฉลองนะครับ มาฉลอง 30,000 Subscribe หรือว่า 30,000 ผู้ติดตามใน YouTube เนาะครับเนาะ ก็เป็นการขอบคุณพี่น้องนำนะครับก็เป็นการฉลองน้อยๆนะครับเด้อนะครับก็ได้กินกับแม่เนาะนะครับเป็นKFC
KFC
ครั้งแรกของแม่ได้กินพี่น้องตัวใดที่แนวได้กินได้ดีผมก็อยากให้แม่ได้กินนำเด้อครับเด้อ ครับก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีนะครับที่จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามทั้ง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจก็แสนผู้ติดตามแล้วนะครับแต่ว่า YouTube ก็ 30,000 ตัวนี้ก็ฉลอง 30,000 ก่อนนะครับจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับทั้งแฟนเพจนะครับเข้าไปกดติดตามทั้ง YouTube ให้นำนี้นะครับเด้อ ซอยดันให้มันได้ถึงแสนด้วยกันนะครับทั้ง YouTube นะครับเนาะนะครับตอนนี้ก็ 30,000 เป็นการฉลองนะครับ ขอบคุณพี่น้อง 30,000 Subscribe ของ YouTube นะครับเนาะแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่
เออคันผู้ใดได้เบิ่ง
บอกกับพี่น้องก่อน ครับ
อัน อ้าว ผู้ใดได้เบิ่ง อันนี้นี่คลิปนี้
คลิปนี้ ครับครับ
เอาลงความเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แล้วก็
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ ร่ำให้รวย
ครับ
ขอให้เงินไหลทอง
นี่ไรน้อง
เงินไหลนองทองไหลมา เว้าก็บ่ถือพี่น้องบ่เคยกินเนาะ
ครับ
ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา
ครับ
ให้ เฮ็ดงานหยังทำงานหยัง ให้จบได้ในหน้าที่การงาน
ครับ
ทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
จังใดก็ได้
จะได้ก็
นี่ล่ะให้ขอขอบคุณหลายๆ
ครับจะได้ก็ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้การสนับสนุนทุกอย่างพี่น้องแล้วก็เขามาเป็นกำลังใจทั้งชมคลิปตลอดแล้วก็สนับสนุน
จ้า
เฮามีหยัง ขึ้นมาให้พี่น้องได้ชิมก็พี่น้องก็สนับสนุนดีดีพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ไก่ย่างไอ้บ่แม่นก็เป็นไก่ย่างไก่ KFC นะครับมื้อนี้ก็ชุดใหญ่เลยพี่น้องชุดใหญ่แต่ว่าผมก็จำซื้อมันบ่ได้ว่าอีหยังผมไปซื้อเองนะครับแต่ว่าไปซื้อนี่
อืม
ผมก็บ่เคยซื้อเนาะผมก็เสียโลดว่ามันแบบใดนะเขาบอกว่าอีหยังก็ จุใจยังสักอย่างไก่ KFC จุใจก็เสียเลยพี่น้องก็
โอ้ย
ถือว่าอยากให้แม่กินน้ำเนาะเป็นการขอบคุณและก็ฉลองน้อยๆนะครับสำหรับ
แม่น
ครอบครัวนะครับฮ่องป่งนะครับเอากะมื้อนี้นะครับ คลิปนี้นะครับถ้า มียอดวิวนะครับทั้งแฟนเพจเนาะเอาแฟนเพจก่อนนะครับ ถึง 200,000 วิว เดี๋ยวผมสิ จัดพิซซ่าให้ยายหลอนนะครับได้กินอีกนะครับเคยกินบ่พิซซ่า
เคยแล้วไว้สิเคยเนาะบ่ได้ไปเที่ยวไสว่าพิซซ่าพิซเซอร์จักแม่นอิหยังเนาะ
ฮะ <laughs> ก็บ่ได้เคยได้กินด้วยกันก็จะเอาพิซซ่าไปกันทาถึง 200,000 นะพี่น้องเด้อ 200,000 วิวในแฟนเพจเนาะส่วน YouTube ก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อตอนนี้ 30,000 Subscribe นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเด้อนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเอาแม่เดี๋ยวแกนี่ก่อน เบาโดนหลายพี่น้องสิ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า เอาเด้อบีบเลยได้ไหมเด้อบีบซะเด้อเด้อ
จั่งใดก็ได้
รสพริกแล้วก็บะเขือ อ๋อเงียเสกันแล้วบัดนี้
FC
KFC เคยกินบ่แม่
KFC เนาะ
KFC KFC
KFC พุพี่น้อง บ่เคยได้กินแล้ว
KFC
KF ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อแหละเนาะได้ยินแต่เขาว่า
ฮะ
ยินแต่เขาว่า
เออ
FC
บ่แม่นกิน
KFC
FC เด้ KFC
<laughs>
ยายหลอน หลงแต่ KFC กับ KFC เห็นป่ะ
แนวบ่เคยเว้าเนาะมันก็หลงติเนาะ
อ่ะกินแล้วแม่ มีหยังเนี่ยมีน่องมีปีก พี่น้องปีกแล้วก็ หยังจักหยังอกมันบ่
มาพี่น้องกินนำกันโอ้บ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้อง
กินเลยแม่
อากาศเย็นๆมื้อนี้ลมพัดโซยๆตอนสิค่ำๆจักหน่อยเด้พี่น้องเด้
ฟังเสียงเขียดไปนำเนาะ ฟังเสียงเขียดไปนำ เอา
มากินนำกัน พักเหงื่อพักแห้งเด้อมาแต่ทำการทำงานแล้วกะ
นี่ฮอด มากินน้ำกันเนาะ
มาอยู่นั่งกินอากาศเย็นๆนำกันพี่น้องเอ้ย
ทุกคนก็อาจจะได้กินแล้วนะครับเนาะแต่ว่า ผมก็ได้กินด้วยกันเคยได้กินอยู่ดอกนะครับแต่ว่ารอบนี้อยากให้แม่ได้กินน้ำนะครับก็ถือว่าฉลองน้อยๆขอบคุณพี่น้องแล้วกันเนาะเนาะครับเนาะเอา กินเลยบัดแม่
มาพี่น้องกินนำกันโอ้แซ่บอีหลี
น้องมัน ยังวะนี่
แซ่บอีหลีว่ะ
<laughs> แซ่บของแท้บ่บัดนี้
ว้ายสุดยอดคือใบอ่อนเลยเนาะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย มาขอให้เบิ่งวะ
มันขอบเนี่ย
เขากันยังมาน้อยพี่น้องอากาศเย็นๆช่วยๆโอ้ย อารมณ์ดีเลยมื้อนี้ <laughs> โอ้ยข้าวเหนียวเต็มติ๊บฮ้อนๆเลย เอาบ่หำ
จะกินข้าวน้ำบ่
เอา เลย
<laughs> ได้
ลองเบิ่งก่อน
กินข้าวเอาแบบ หน่องไม่ใหญ่แบบนี้ แซ่บหน่อยเนาะ
เดี๋ยว เขาจะกินทีหลัง มันสิอิ่มก่อน
ออกเลย แซ่บของแท้เลยครับพี่หน่อย <laughs> จริงๆแล้วก็แม่กับสุดยอดเลย
มันเป็นของดีใช่ๆอีสานเลยเนาะเนี่ยเนาะ
คือกับตำบักหุ่งบ้านเฮาอยู่บ่ แซ่บแซ่บเท่าตำบักหุ่งบ้านเฮาอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ
เฮ็ดคนละอย่างเลยเนาะ
<laughs> เนาะ กินยังไงบ่ บิดเหมือนไปเนาะ ผมก็บ่ โดนๆเทื่อได้กินเนาะ ก็อยากให้แม่ได้
อันนี้ก็ว่าเฟรนช์ฟรายอะครับ
เป็นฝ่ายเฮ้อ
เราใส่ก่อน
<laughs> มันทอด
ถ้าอีหยังดอกเป็นเฟรนช์ฟราย เห็นแต่หลายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมันอีหยังเป็นเฟรนช์ฟรายกูเกิดแต่ดนกูคือบ่เคยได้กินจักเทื่อว่ะ
<laughs> อ่ะบังไง ยัง
ยังอยู่แนวนึงเขาบอกให้ฟังอยู่ว่า
ยัง
ยังบ่ทันได้กินอยู่
ยัง
อิหยังก่อน
พิซซ่าบ่
พิซซ่าหรือพิซซ่า <laughs> เห็นแต่วีซ่าแหละ วีซ่านี่ความประเทศ ไปประเทศนอก
ยายก็ได้ กินเว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องครับ กับยายเนาะครับเนาะ
เฟรนช์ฟราย พิซซ่าพิซซ่าKFC KFC ว่าซั่นพี่น้อง
KFC ไก่ KFC แม่
ไก่จังสิบ่ว่า KFC
เนาะ
แนวนี้ก็เคยทอดกินอยู่บ้านอยู่แล้วบ่ได้กินแนวนี้
<laughs> ได้ปะเคยปะ
ทอดกินขามันแล้ว
เฮ็ดเป็นอยู่ไหมเนี่ย เป็นเฮ็ดลองเฮ็ดเป็นอย่างไร นี่แหละ
ทอดกินขาหน่อยๆมัน เขาเอิ้นน่องไก่ อยู่กับหลาน
กินหลาย อิ่มนะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง ไปบ่เคยได้กินก็มากินนำกันเด้อ ถ้าไผเคยได้กินแล้วก็คือ
เนี่ย
กินแล้วขอให้มีพลังแข็งแรง เนาะพี่น้อง
น้ำนี่พี่น้อง
ร่างแข็งแรงอายุยืน
บ่ได้สดได้ไหมบ่มีแนวสดได้พี่น้อง
แม่อีหลี
น่องไก่เผ็ดๆตัวนี้โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้บรรยากาศ
เพิ่นว่าคะแนนนี่กินกับตำบักหุ่ง
เห็นบ่
กับปลาแดกตอนบ้านเฮาซั่นละ
เอามา <laughs> เอามากินกับตำบักหุ่งว่ะ
จำปลาแดกแต่ตอน ซีใหญ่เด็ดๆเนี่ยเบ้มดอก แซ่บเด้อพี่น้อง
เขาอยากไว้หลัน เริ่มเว้าเก่งว่าซั่น ตะกี้บ่ใครเว้าพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเว้าผู้เดียวว่าเก่งขนาด
คนรัก FC เนาะ บ่ว่าจังได บ่ว่ามาสิได้หัว บ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำนี่พี่น้อง
เนอะเอาใหม่ดู
บ่ <laughs> บ่ว่าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำมันว่า
<laughs> บ่ยกหัว
แม่นบ่พี่น้อง บ่จะพูดทุกคน
แซ่บครับ
แซ่บอีหลีเนาะ
อย่าลืมพี่น้องก็ ถ้าคลิปนี้ถึง 200,000 วิว ใน Facebook Fanpage เดี๋ยวผมจะจัด พิซซ่าฮัทนะครับมาให้ยายหลอนได้กินเบิ่งคือกันพี่น้องเนาะ ซอยดันให้พี่น้องเด้อคลิปนี้ นะครับทั้ง YouTube ก็ให้ได้หลายนะพี่น้องเด้อ นะครับก็ให้เขามาติดตามนำเลยนะครับเด้อ YouTube เนาะครับเนาะ แม่มาคือเสียบอิ่มเลยปะเนี่ย ไม่ได้กินเทื่อเนาะ ไม่กินต้นเหรอ
คืออิ่มไว้ให้เว้ย
เดี๋ยวเด้อ
ต้องกินเองนะ
เอาเอง
เป็นไฟนะ
งามเนี่ย
อย่างนี้หลานไปโรงเรียนมื้อใดก็ขอเงินไปซื้อเฟรนช์ฟรายได้แม่
ร้านหน่อย
ว่าอีหยังเขามักจะเฟรนช์ฟรายมื้อใดก็ได้
เนี่ยมันเสียบ แสงมันดี อีกกูละตอนแม่ อิ่มละ
โอ้ยเอาบดสองตอนดิ
เจ้าบ่
สองตอน
เหรอ
ของใหญ่นึงเนาะ บ่ให้อิ่มจังได๋
เดี๋ยวค่อยไปกินเหมือดพอดี5 คำ
อากาศเย็นๆช่วยๆชี้คำๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพราะว่ามันแดดร้อนหลาย สามทงสามทา
เขาไปกินเด่นแม่ เอาไปกินที่ เอาไปกินกับตำหุงเลยพี่น้อง
แม่
ไม่แล้วท้องว่าซั่น ทำไมนะ บูนท้องบ่
โอ้ลืมเขาด้วย
<laughs> ลืมเขา
บ่คือเนาะ กินก่อนคำนึงที่ใด ที่ต้นเขา เต็มติ๊บเว้ยไม่ห่อนๆไม่ไหม เป่ากันห่อนหลาย
เอ้ากะบรรยากาศวันนี้พี่น้องบรรยากาศเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนำบรรยากาศค่ำๆนะครับฟังเสียงเขียดห้องนำอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องแอบแอบแอบอยู่นะครับ <coughs> เอากะ
ที่น้ำก่อน
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ <coughs> กะมื้อนี้เป็นมื้อดีครับพี่น้อง กะถือว่าฉลองน้อยๆแล้วกันเนาะฉลองครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับมีผู้ติดตามทาง YouTube นะครับ 30,000 Subscribe นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทั้งแฟนเพจก็100,000 เดี๋ยว100,000ที่ฉลองอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อนะครับเอา 30,000 ก่อนเป็นการฉลองหน่อยๆนะครับเนาะให้อยากให้ยายหลอนได้กินได้ชิมน้ำนะครับแนวแซ่บๆนะครับเพิ่นว่าแซ่บอีหลีก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ก็แซ่บของแท้นะครับเด้อยายหลอนว่าบ่แล้วข้าวเหนียวกับ ตำบักหุ่งนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งกินเพิ่นว่า
ตำบักหุ่งกับปลาแดกตอนแล้วพี่น้อง
เอากะ คลิปนี้นะครับผู้ใดเบิ่งก็ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองกิจการงานรุ่งเรืองนะครับเด้อนะครับก็ ขอเป็นแรงใจให้ทั้งต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับที่ ทำการทำงานเนาะครับเนาะ คือกันนะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งก็จะหล่อนนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้นำแน่นะครับพี่น้องนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับก็ ผู้ใดเบิ่งบ่แม่นคลิปนี้ถ้าถึงย้ำอีกทีนึงถึง 200,000 วิวใน Facebook Fanpage นะครับเดี๋ยวผมจะจัด พิซซ่าฮัทให้ยายหลอนอีกได้กินได้ชิมเบิ่งนะครับเอาผมเป็นหยังเนาะแม่เนาะเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
บ่มีหยังโอ้ยให้พรแล้ว จังได้กับพี่น้องกะอย่าลืม ติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
กดกระดิ่งนะบ่
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อม
กดกระดิ่งเอาพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ